ใส่นักขุงนักข่าวใส่ได้นะ
ถ่ายรูปเสร็จก็เสร็จพิธีจบ ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากได้ร่วมกันดำเนินการตามแผนระดมป้องกันปราบปรามอาชญากรรมนะครับ สำหรับในวันนี้เป็นการจับกุมตัวผู้ต้องหาสองรายนะครับผู้ต้องหานะครับซึ่งในการสืบสวนจับกุมผู้ต้องหานั้นเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งเลยก็คือการสืบสวนคดีครั้งเก่า มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นเนี่ย หากว่าศาลท่านออกหมายจับแล้วเนี่ย ตำรวจก็มีหน้าที่จะต้องไปดำเนินการจับกุมตัวคนหนึ่งนะครับวางเงินไว้ ห้าพัน แล้วก็นำรถหลบหนีไปซึ่งอาจจะไปเอาไปขายต่อก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งซึ่งคล้ายๆกับพฤติการเรื่องการฉ้อโกงนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าดูจากพฤติการแล้วเนี่ยเป็นการกระทำอย่างต่อเนื่องทำครั้งแรกแล้วก็ทำครั้งที่สองต่อไปซึ่งเราต้องขยายผลต่อไปว่าร่วมกับหน่วยที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครองนะครับดำเนินการจับกุมคดีค้ามนุษย์ได้คดีนี้เป็นคดีที่เจ็ด ในรอบปีที่ผ่านมานะครับจะส่งท้ายมันลดน้อยลงให้ได้นะครับซึ่งในส่วนของการกระทำผิดเนี่ยแน่นอนนะครับเราไม่สามารถที่จะไปห้ามอาชญากรได้แต่เราก็มีหน้าที่ต้องสกัดกั้น และ เอาไหมเอาไหม เมื่อกี้พูดไปแล้วไอ้นี่พระเอกพูดมา เข้าไป เพลงร้อยหายไป รอช่องเจ็ดช่องเดียว
ไขว้กันไปไขว้กันมาคนหนึ่ง ว่า
เดี๋ยวไปดูที่จับกุมเอาชื่อ
บอกน้องก็บอกบอกว่าโอเค ก็ ทางการยาไปได้แล้ว
ก็โกงเครื่อง
อืม
มีอะไรแถมนิดหนึ่งทีนี้ก็เดือนที่แล้วผมไม่ได้เอาขึ้นมาแถลง มีอะไรก็มีไม่มีเลย อย่างที่ท่านเห็นนะครับตรงนี้เนี่ยศูนย์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมชาติเนี่ยเราจะเป็นศูนย์ร่วมกันในด้านการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์หรือเดชาทิพย์ร่วมกับเมียนมา ซึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีพิธีเปิดไปเป็นศูนย์แห่งที่สามในชายแดนด้านเมียนมามีที่ระนองแห่งหนึ่งที่เชียงรายแห่งหนึ่งและของเราเป็นแห่งที่สามตรงนี้ก็เป็นผลการปฏิบัติงานส่วนหนึ่งของศูนย์หลังจากที่เราจับกุมผู้ต้องหารายนี้ได้นะครับเราก็จะมีการประสานงานข้อมูลกับตำรวจฝั่งเมียนมาเพื่อที่จะสืบสวนหาขบวนการที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ